ปิดท้ายกันที่ความสนุกในละครร้อยป่า คืนนี้คนดีอย่างเสือกลิ่นศักดิ์ไม่มีที่ยืนซะแล้ว จู่ๆก็มีชาวบ้านรวมตัวกันมาประท้วงขับไล่ให้ออกไปจากพื้นที่ อ้าว เจอเหตุการณ์แบบนี้พี่เสืองานเข้าแน่นอน แต่เรื่องนี้ดูจะมีเงื่อนงำบางอย่าง ต้องมีใครชักนำอยู่เบื้องหลังแน่ๆ เพราะลำพังชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่แทบจะไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วยค่ะ
ใครเผาป่าผมจับหมด รวยจนไม่เกี่ยว
คนแพร่ไม่เอาเสือกลิ่นสัก เสือกลิ่นสักออกไป ออกไป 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 ออกไป
ก็มาลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสือกลิ่นศักดิ์ด้วยนะครับ กับฉากนี้อีกหนึ่งฉากสำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องมารอลุ้นนะครับในร้อยป่า
หลังจบเส้นทางบันเทิงอย่าพลาดชมนะคะ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี